มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า สันติภาพที่เปราะบางที่สุด ก็คือ สันติภาพที่ยืนอยู่บนคำโกหก 2 วันก่อนหน้าไทยกับกัมพูชาเพิ่งจะจับมือกันในที่ประชุมระดับสูง สัญญาว่าจะสร้างสันติภาพ แต่แค่ 48 ชั่วโมงให้หลัง เสียงระเบิดก็ดังขึ้นที่ชายแดน พร้อมกับชีวิตของทหารไทยที่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอครับ หรือว่ามันคือสัญญาณของการทรยศที่ถูกวางแผนเอาไว้แล้ว วันนี้เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด เพื่อค้นหาความจริงที่ไม่มีใครอยากให้คุณรู้กันครับ เอาละครับ เรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนนะครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ครับ ณ พื้นที่ชายแดนที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนัก คือที่บ้านโดนเอา กฤษณา ในอำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ตรงนี้มันมีความทับซ้อนและมีความตึงเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ในวันนั้นเองมีทหารไทย 3 นาย จากกองร้อยทหารราบที่ 111 กำลังปฏิบัติภารกิจที่สำคัญมากครับ คือการลาดตระเวนแล้วก็วางแนวลวดหนามเพื่อป้องกันอธิปไตยของเรา แต่แล้วท่ามกลางความเงียบสงบของป่าชายแดน สิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นมาครับ เสียงระเบิดที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียงดังที่แล้วก็แล้วไปนะครับ แต่มันคือชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล จ่าสิบเอกธานีหนึ่งในทหารผู้กล้าของเรา ท่านต้องสูญเสียข้อเท้าซ้ายท่อนล่างไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ ส่วนเพื่อนทหารอีกนายก็บาดเจ็บสาหัสที่แขนและหลัง และนายที่ 3 ก็มีอาการสมองกระทบกระเทือน แก้วหูฉีกขาด นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่าย ด้วยเลือดเนื้อและร่างกายคำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พวกเขาต้องจ่ายให้กับอะไรกันแน่ และจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่ธรรมดา จุดที่มันเป็นชนวนของความสงสัยทั้งหมด มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือพื้นที่ที่เกิดเหตุระเบิดเนี่ย ทางฝ่ายไทยเรายืนยันหนักแน่นเลยนะครับว่าเพิ่งจะเคลียร์ทุ่นระเบิดไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับเราเพิ่งจะดูดฝุ่นทำความสะอาดห้องของเราจนเอี่ยม แต่พอหันกลับมาอีกที กลับเจอใครก็ไม่รู้เอาขยะชิ้นเบ้อเริ่มมาวางไว้กลางห้อง มันเป็นไปได้ไหมครับว่าขยะมันจะเกิดขึ้นมาเอง มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ มันต้องมีคนเอามาวาง คำถามคือ ใคร และทำไปเพื่ออะไร และที่มันน่าเจ็บใจยิ่งไปกว่านั้น คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น หลังจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองครับ 2 วัน ก่อนหน้านั้นยังจับมือกันอยู่เลย บอกว่าจะสร้างสรรค์จะเป็นบวกจะขยายการหยุดยิง แต่ภาพที่เกิดขึ้นจริงมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสันติภาพลวงตาที่เรากำลังจะเจาะลึกลงไปครับ เมื่อเสียงระเบิดดังขึ้น สงครามอีกแบบหนึ่งมันก็เปิดฉากตามมาทันทีครับ นั่นก็คือ information war มันคือการต่อสู้กันด้วยคำพูด ด้วยหลักฐานและด้วยการกล่าวหา ซึ่งในกรณีนี้มันคือการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างคำว่าระเบิดใหม่กับระเบิดเก่านั่นเองครับ เรามาเริ่มเปิดแฟ้มสืบสวนจากฝั่งไทยเราก่อนนะครับ แน่นอนว่าฝ่ายไทยเราไม่เชื่อเด็ดขาดว่านี่คืออุบัติเหตุ หรือเป็นระเบิดเก่าที่หลงเหลืออยู่ ท่านพลโทบุญสินพาดกลาง ซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ในขณะนั้น ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ ยืนยันอย่างหนักแน่นเสียงแข็งเลยครับว่า ทุ่นระเบิดที่ทหารของเราไปเหยียบเนี่ยมันคือทุ่นระเบิดใหม่ และที่สำคัญคือท่านชี้เลยนะครับว่าเป็นฝีมือของทหารกัมพูชาที่ลอบเข้ามาวาง นี่ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ แต่มันคือคำยืนยันจากผู้บัญชาการระดับสูงที่ดูแลพื้นที่โดยตรง ซึ่งมันมีน้ำหนักมากๆเลยทีเดียว แล้วหลายคนอาจจะถามว่าแล้วเรามีหลักฐานอะไรไปยืนยันคำพูดนั้น มีครับ และเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆด้วย เมื่อหน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดโดยที่เรารู้จักกันในชื่อ EOD ของไทยเรา ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ พวกเขาก็พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญที่เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวแรกเลยครับ นั่นก็คือชนิดของระเบิด ระเบิดที่พบเนี่ยมันคือระเบิดสังหารบุคคลรุ่น PMN-2 ครับ ซึ่งในแวดวงทหารและความมั่นคง เป็นที่รู้กันดีเลยครับว่าระเบิดรุ่นนี้มันคือของเขมร พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันเป็นยุทโธปกรณ์มาตรฐานที่ฝั่งกัมพูชาเขาใช้งานกัน ไม่ใช่รุ่นที่กองทัพไทยเราเป็นหลัก นี่คือหลักฐานชิ้นที่ 1 ที่บ่งชี้ไปที่เพื่อนบ้านของเราอย่างชัดเจนเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น หลักฐานมันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียว นอกจากชนิดของระเบิดแล้ว หลักฐานชิ้นที่ 2 ที่หน่วย EOD พบ และมันอาจจะสำคัญยิ่งกว่าชิ้นแรกอีกนะครับ ก็คือลักษณะการวางระเบิดนั่นเองครับ ในบรรดาระเบิดที่พบทั้งหมด 18 ทุ่นเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาไปเจออยู่ 2 ทุ่นครับ ที่มีลักษณะการวางที่ผิดปกติมากๆเลย มันถูกวางแบบเร่งด่วนโดยไม่ฝังกลบ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ปกติแล้วการวางทุ่นระเบิดเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นของเก่าจากสงคราม มันจะถูกฝังอยู่ใต้ดิน มีดินมีใบไม้ปกคลุมผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน แต่นี่ไม่ใช่เลยครับสองทุ่นที่ว่าเนี่ยมันเหมือนกับมีคนเพิ่งจะเอามาวาง วางแบบรีบๆลวกๆมากๆ แค่วางไว้แล้วก็เอาใบไม้มาโปะๆไว้เท่านั้นเอง และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันอยู่ในสภาพที่พร้อมจะระเบิดได้ทันที ลักษณะแบบนี้มันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยครับว่า ฉันเพิ่งมาใหม่ มันไม่ใช่ลักษณะของระเบิดเก่าที่นอนรอเวลามาหลายสิบปีอย่างแน่นอน มันคือการจงใจวางใหม่และเป็นการวางอย่างมีเจตนาชัดเจน ถ้าหลักฐาน 2 ชิ้นแรกยังไม่หนักแน่นพอ มาดูหลักฐานชิ้นที่ 3 กันครับ นั่นก็คือปริมาณ ถ้ามันเป็นระเบิดเก่าที่ตกค้างจากการเคลียร์พื้นที่ เราอาจจะเจอแค่ทุ่นเดียวหรือ 2 ทุ่น แต่นี่ไม่ใช่เลยครับ ในบริเวณนั้น เจ้าหน้าที่พบระเบิดรุ่น PMN-2 เนี่ยมากถึง 18 ทุ่น โดย 16 ทุ่นถูกบรรจุอยู่ในกระสอบ เหมือนเตรียมจะเอาไปวางเพิ่มเติมอีก และมันไม่ได้มีแค่ระเบิด PMN-2 นะครับ ยังมีการตรวจพบลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิด มีลูกร็อกเก็ต RPG อีกจำนวนมาก แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือ มีรายงานว่าบนพื้นที่ที่เรียกว่าภูมะเขือ ไปเจอกับระเบิด แล้วก็กระสุนพวกนี้ถูกซุกซ่อนเอาไว้กว่า 10 ลัง คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดนะครับ 10 ลัง นี่มันไม่ใช่การหลงลืมแล้ว มันคือการซ่องสุม มันคือการเตรียมการอย่างมีระบบ ซึ่งมันทำให้ข้อสันนิษฐานที่ว่านี่คือการวางระเบิดใหม่ มันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกมหาศาลเลยทีเดียวครับ แล้วล่าสุดหน่วย EOD ก็ยังคงทำงานอย่างหนักในการเก็บกู้ แล้วก็มีรายงานว่าพบหลุมที่คาดว่าใช้ฝังระเบิดมากถึง 824 หลุม ตัวเลขพวกนี้มันบ่งชี้ถึงสเกลของปฏิบัติการ ที่มันใหญ่เกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญไปมากเลยครับ
ทีนี้ พอเราได้เห็นหลักฐานจากฝั่งไทยที่มันค่อนข้างจะชัดเจน และมีน้ำหนักขนาดนี้แล้ว เราลองข้ามไปฟังฝั่งกัมพูชาเขาบ้างนะครับ ว่าเขาจะแก้ต่างในเรื่องนี้ว่ายังไง ซึ่งพอเราได้ฟังแล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพของสงครามข้อมูลที่มันชัดเจนขึ้นมากเลยครับ แน่นอนครับว่าทางกัมพูชา โดยหน่วยงานปฏิบัติการด้านทุ่นระเบิดของเขา ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยในทันทีเลยครับคำตอบของเขาเรียบง่ายมาก เขาบอกว่าไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ จบ แล้วระเบิดที่เจอคืออะไรล่ะ เขาก็ตอบกลับมาด้วยเหตุผลคลาสสิกเลยครับว่า มันเป็นของเก่า ที่มันหลงเหลือมาจากยุคสงครามเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นมรดกตกทอดจากความขัดแย้งในอดีตที่ยังเก็บกู้กันไม่หมด ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังดูมีน้ำหนักอยู่บ้างนะครับ เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ชายแดนแถบนั้น มันเต็มไปด้วยกับระเบิดจากสงครามเก่าจริง ๆ แต่การปฏิเสธมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ นอกจากจะบอกว่าเป็นของเก่าแล้ว กัมพูชายังใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการโยนความผิดกลับด้วยครับ โดยเขาตั้งข้อสังเกต หรือพูดง่ายๆ ก็คือการกล่าวหานั่นแหละครับ ว่าทหารไทยเราเนี่ยอาจจะเดินออกนอกเส้นทางที่ตกลงกันไว้เอง ซึ่งถ้าจะให้แปลไทยเป็นไทยอีกที มันก็เหมือนกับเขาจะบอกว่า ก็ใครใช้ให้คุณเดินไปตรงนั้นล่ะ พื้นที่ตรงนั้นมันอันตรายอยู่แล้ว คุณไปเหยียบเองก็ต้องเป็นความผิดของคุณสิ ไม่ใช่ความผิดของฉัน ซึ่งมันก็เป็นวิธีการปัดความรับผิดชอบที่แยบยลมากๆเลยนะครับ คือแทนที่จะปฏิเสธอย่างเดียว ก็ตั้งคำถามกับพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งกลับไปด้วย และเพื่อที่จะเสริมภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาชาวโลกนะครับ กัมพูชายังได้ตอกย้ำจุดยืนของตัวเองด้วยครับ ว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นภาคีรัฐที่ภาคภูมิใจในอนุสัญญาออตตาวา เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าไอ้อนุสัญญาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร แต่เอาเป็นว่ามันคือข้อตกลงระดับโลกที่ห้ามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล การที่กัมพูชาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ก็เหมือนกับเป็นการบอกกับประชาคมโลกว่า เห็นไหม ฉันเป็นเด็กดีนะ ฉันเป็นสมาชิกของข้อตกลงนี้ ฉันจะไปทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้ยังไงกัน แถมยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเขาได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วกว่า 1 ล้านทุ่น ซึ่งก็เป็นการพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และพยายามลดทอนความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวหาจากฝั่งไทยเรานั่นเองครับ ทีนี้แหละครับคุณผู้ฟัง เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นหรือยังครับ มันคือการปะทะกันของความจริงสองชุดที่มันต่างกันสุดขั้วเลย ฝั่งไทยบอกว่าใหม่ พร้อมกับหลักฐานทางกายภาพ 3 ชิ้นใหญ่ ๆ ที่เราได้ว่ากันไปแล้ว ทั้งชนิดระเบิด ลักษณะการวาง และปริมาณที่มันมากมายมหาศาล ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาบอกว่าเก่า พร้อมกับเหตุผลเรื่องมรดกสงคราม การกล่าวหาว่าเราเดินนอกเส้นทาง และการยกเอาสถานะสมาชิกในข้อตกลงโลกขึ้นมาเป็นเกราะกำบัง มันไม่ใช่แค่การเถียงกันเรื่องข้อเท็จจริงทางเทคนิคแล้วนะครับ แต่มันคือการต่อสู้กันทางวาทกรรม ที่แต่ละฝ่ายพยายามจะสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเอง แล้วก็บิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและภาพลักษณ์ระหว่างประเทศของตัวเองนั่นเองครับ เอาล่ะครับ คุณผู้ฟัง เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกถึงเหตุการณ์ และได้เห็นหลักฐานรวมถึงคำโต้แย้งจากทั้งสองฝ่ายไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาขยับภาพให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบลอยๆ แต่มันมีรากเหง้า มันมีบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เบื้องหลัง เลยการจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถึงแก่นแท้ เราจำเป็นต้องเข้าใจข้อตกลงโลกที่ถูกฉีก ซึ่งไอ้ข้อตกลงที่ว่านี้ก็คือคำที่เราได้ยินกัมพูชาเขาอ้างถึงนั่นแหละครับ นั่นก็คืออนุสัญญาออตตาวา หลายคนอาจจะถามว่าแล้วอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยมันคืออะไร มันสำคัญยังไง ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ครับ อนุสัญญาออตตาวาหรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และทอน และว่าด้วยการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชื่อยาวมากเลยใช่ไหมครับ เอาเป็นว่ามันคือกฎหมายของโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีหัวใจสำคัญเพียงอย่างเดียวเลยครับ นั่นก็คือการบอกว่า ห้ามเด็ดขาด ในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยมันคืออาวุธที่มันโหดร้ายมากๆ มันถูกขนานนามว่าเป็นอาวุธของคนขี้ขลาดครับ เพราะเมื่อคุณวางมันลงไปแล้ว คุณควบคุมอะไรมันไม่ได้อีกเลย มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคนที่เหยียบลงไปเป็นทหารในเครื่องแบบ หรือเป็นชาวบ้านที่ออกมาหาของป่า เป็นผู้ชายหรือเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ มันไม่สนใจครับ ใครก็ตามที่เหยียบลงไป ผลลัพธ์ก็คือความตายหรือความพิการอย่างแสนสาหัสเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้เองประชาคมโลกก็เลยร่วมมือกันสร้างอนุสัญญานี้ขึ้นมา เพื่อปกป้องชีวิตของมนุษย์จากอาวุธที่ไร้มนุษยธรรมชิ้นนี้ แล้วที่มันสำคัญมากๆในเรื่องนี้ก็คือ ทั้งประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ต่างก็เป็นภาคีสมาชิกของอนุสัญญาฉบับนี้ครับ การเป็นภาคีสมาชิกหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าทั้งสองประเทศได้ให้คำสัญญา ให้สัตยาบันกับชาวโลกเอาไว้แล้ว ว่าเราจะไม่ใช้ ไม่ผลิต ไม่สะสม และไม่ถ่ายทอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และเราจะพยายามทำลายทุ่นระเบิดที่มีอยู่ให้หมดไป มันคือพันธกรณีทางกฎหมายระหว่างประเทศที่เราต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มันไม่ใช่แค่เอกสารแผ่นเดียว แต่มันคือเกียรติภูมิ และความน่าเชื่อถือของประเทศบนเวทีโลกเลยทีเดียวครับ พอเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เราจะเห็นเลยครับว่า การที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยเราออกแถลงการประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยชี้ว่านี่คือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา มันจึงไม่ใช่แค่การกล่าวหาลอยๆ แต่มันคือการยกระดับความขัดแย้งนี้ขึ้นไปสู่เวทีระหว่างประเทศอย่างเต็มตัวเลยครับ มันคือการบอกกับนานาชาติว่า เพื่อนบ้านของฉันกำลังละเมิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับพวกคุณทุกคน และยังเรียกร้องให้กัมพูชา หยุดการกระทำที่ละเมิดอนุสัญญาโดยทันที นี่คือการใช้แรงกดดันทางกฎหมาย เพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ และมันยังเป็นการชี้ให้เห็นด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนแบบปกติธรรมดา แต่มันเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎกติการะหว่างประเทศอย่างร้ายแรง แถมกระทรวงการต่างประเทศยังระบุด้วยนะครับว่า นี่คือการละเมิดเป็นครั้งที่ 3 ในรอบไม่ถึง 1 เดือน ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงรูปแบบของความขัดแย้งที่มันต่อเนื่อง และมันกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในทางกลับกัน การที่กัมพูชาออกมาปฏิเสธเสียงแข็ง แล้วก็ย้ำอยู่ตลอดว่าตัวเองเป็นภาคีรัฐที่ภาคภูมิใจในอนุสัญญาออตตาวา มันก็คือความพยายามที่จะปกป้องภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของตัวเองในสายตาชาวโลกเช่นกันครับ เขาพยายามจะบอกว่า ฉันเป็นคนดี ฉันเคารพกฎกติกา ข้อกล่าวหาของไทยนั้นไม่มีมูล นี่แหละครับ คือสงครามข้อมูลที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางถากหลังของกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ละฝ่ายก็ต่างพยายามจะดึงความชอบธรรมเข้าหาตัวเอง โดยมีอนุสัญญาออตตาวาเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด แล้วผลกระทบของเรื่องนี้มันจะไปจบที่ไหนล่ะ มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ให้ทัศนะที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เขาระบุว่าถ้าหากว่ากัมพูชามีความผิดจริง ๆ ถ้าหลักฐานของฝ่ายไทยมันชัดเจนและมัดตัวได้จนดิ้นหลุดไม่หลุม ผลกระทบที่ตามมามันจะรุนแรงมาก สิ่งแรกเลย คือความเชื่อมั่นจากเวทีระหว่างประเทศที่มีต่อกัมพูชามันจะพังทลายลงมา การจะไปเจรจาหรือว่าจะไปทำข้อตกลงอะไรกับใครในอนาคต มันก็จะยากขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะใครอยากไปเชื่อใจประเทศที่ละเมิดสนธิสัญญาระดับโลกที่ตัวเองได้ลงนามเอาไว้ล่ะครับ และผลกระทบที่ 2 ที่อาจจะตามมา ก็คือความตึงเครียดทางด้านเศรษฐกิจจากประเทศไทย ซึ่งมันก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับ นี่คือราคาที่กัมพูชาจะต้องจ่าย หากว่าหลักฐานของฝ่ายไทยได้รับการยอมรับในระดับสากลครับ
ดังนั้นเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ มันจึงเป็นเหมือนกับดักของสันติภาพครับ มันเผยให้เราได้เห็นว่า ข้อตกลงที่สวยหรู ที่ตกลงกันในห้องประชุมติดแอร์ มันสามารถถูกบ่อนทำลายได้อย่างง่ายดายด้วยการกระทำในระดับปฏิบัติการที่แนวหน้า มันเผยให้เห็นถึงความล้มเหลวในการสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และมันก็ทำให้สันติภาพที่ป่าวประกาศกัน กลายเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ที่มันพร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ เมื่อความไม่ไว้ใจมันยังมีอยู่เต็มหัวใจ ข้อตกลงใด ๆ มันก็มีค่าเป็นเพียงแค่เศษกระดาษเท่านั้นเองครับ เพราะสุดท้ายแล้ว การเมืองและผลประโยชน์ที่มันขัดแย้งกัน มันก็ยังคงเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลัก ที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ที่เปราะบางบริเวณชายแดนแห่งนี้นั่นเองครับ